จ้า ลองซุปเบิ่งพี่น้องมันจะเป็นจั่งใด ตอนเป็นเด็กน้อย มันทุกข์มันยากเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปสมัยเก่าพุ่นละ คุณแม่เพิ่นซุปให้กิน แต่เป็นเด็กน้อยเพิ่นก็บ่ให้ยุ่งติเพิ่นย้านฟืนไฟล้มใส่ลูกเนาะ ก็จำได้ว่าได้กินซุปอันนี้ล่ะค่ะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่อีหยังเนาะค่ะ อันนี้สิลองซุปเบิ่งมื้อนี้ค่ะ มื้อนั้นก็ซุปตามแบบว่าสมัยใหม่นี่ล่ะจ้ะ อ้าว อันนี้ต้มอยู่จ้ะ ยุบไปหลายล่ะ สีสัน สาววรินทร์ขอโทษเด้อค่ะ อันนี้ที่หม้อเป็นจังซี่บ่แม่นสกปรกเด้มันคราบของปลาร้า สาววรินทร์ใส่ปลาร้าเป็นน้ำเข้าไปนะคะ คืออาหารอีสานนี่ แต่สาววรินทร์ก็เป็นคนอีสาน มันก็ บ่ว่าสิเฮ็ดหยังจะหนักไปทางปลาร้าต้องใส่ค่ะ มันจะนัวค่ะ มันจะเพิ่มความนัวเนาะค่ะ แล้วก็กินมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ สิซุปใส่ปลาทูค่ะ